ตำรวจภูธรสระแก้วจัดทดสอบความรู้ความสามารถเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติงานด้านการจราจรทั้งจังหวัดใน สิบห้า สถานีตำรวจภูธร ที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วพันตำรวจเอกชัยพรทองนาเพียงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้เดินทางมาเป็นประธานในการสอบความรู้ความสามารถของข้าราชการตำรวจสำหรับผู้ปฏิบัติงานด้านการจราจรในครั้งนี้ โดยมีพันตำรวจเอกกิตนิธิทัศน์พงธนณัฐเมธาพร ผู้กำกับสภ.วังสมบูรณ์ให้การต้อนรับซึ่งผู้ที่เข้ารับการทดสอบแล้วแต่ผลการทดสอบไม่ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดก็ให้เข้ารับการทดสอบความรู้ความสามารถผู้ปฏิบัติงานด้านการจราจรใหม่ในครั้งที่สอง ซึ่งในการทดสอบครั้งนี้เป็นการทดสอบ ทั่วทั้งจังหวัดโดยได้กำหนดให้สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วสถานีตำรวจภูธรวัฒนานครสถานีตำรวจภูธรคลองลึกและสถานีตำรวจภูธรวังสมบูรณ์เป็นแต่ละศูนย์ในการทดสอบ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งหมด เก้าสิบสอง นายเข้าทดสอบซึ่งเป็นการทดสอบผ่านระบบออนไลน์โดยให้ใช้โทรศัพท์แท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กของตนเองมาทำการสอบและจะสอบตามเวลาพร้อมกันทั้งสี่ศูนย์ตามเวลาที่กำหนดไว้ พันตำรวจเอกชัยพรทองนาเพียงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้กล่าวว่าการทดสอบในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มเติมความรู้ความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านงานจราจรจะได้มีความรู้ในการปฏิบัติงานจราจรได้อย่างดีเพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีมีมากแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องปฏิบัติงานให้ถูกต้องตามกฎระเบียบยิ่งขึ้น จะได้ไม่ผิดพลาดและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วย News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน